ตอนนี้เนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่ที่ 825 ppm นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับเพราะว่าไม่เกิน 1,000 ppm สวัสดีครับผมอิดิโชตันเสนีนะครับก็เป็น sales engineer จากบริษัท Measuretronix นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ Vaisala Indigo 80 นะครับก็จะเป็นเครื่องที่อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ เป็นสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Vaisala เลยนะครับจะเป็นเครื่องของประเทศฟินแลนด์นะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับโพรบ สำหรับวัด CO2 ในอากาศนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบวัดนะครับว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในห้องที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่ปกติไหมนะครับซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยหน่วยในการวัดเนี่ยจะเป็น ppm นะครับก็คือถ้าอยู่ในระดับปกติเนี่ยไม่ควรจะเกิน 1,000 ppm นะครับถ้าอยู่ในระดับที่เริ่มมีความเสี่ยงก็จะอยู่ที่ 5,000 ppm ขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระดับที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 40,000 ppm นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่าในห้องนี้เนี่ยค่า ppm อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเครื่องจะมี Channel อยู่ใต้เครื่องตรงนี้นะครับ2 Channel นะครับให้เราทำการเสียบโพรบเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ จะเป็นจอสีนะครับ มีแล้วมีลำโพงในตัวด้วยนะครับจะมีไมโครโฟนอยู่ด้านหลังเครื่องตรงนี้นะครับ มีไว้ทำไมนะครับมีไว้เพื่อเครื่องจะสามารถ alarm ได้นะครับในกรณีที่เราเข้าไปที่หน้างานที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงมากๆนะครับเครื่องก็จะร้อง alert ขึ้นมานะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบว่าขณะนี้คาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับเราก็จะต้องทำการระบายอากาศโดยด่วนนะครับอันนี้เมื่อเปิดเครื่องมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าจอนี้นะครับเมื่อเราทำการเสียบโพรบเข้าไปเนี่ยก็จะ detect โพรบอัตโนมัติให้เลยนะครับที่แสดงบนเครื่องก็จะเป็นค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับซึ่งวัดจากโพรบตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่ที่ 825 ppm นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับเพราะว่าไม่เกิน 1,000 ppm ก็ถือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องนี้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับในขณะที่เมื่อกี้ผมลองไปวัดในส่วนของที่เป็นออฟฟิศนะครับที่ผมนั่งทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ขึ้นไปถึง 3 เท่าเลยอาจเป็นเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมีคนทำงานอยู่ตรงจุดนั้นเยอะนะครับก็จะมีค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับแต่ในห้องนี้เนี่ยกลับกันก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้งานนะครับเป็นห้องถ่ายวิดีโอนะครับก็จะค่าตัว CO2 เนี่ยก็จะต่ำนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติตัวเครื่อง Indigo 80 เนี่ยก็ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตอนนี้อยู่ที่เหลือแค่ 36% แล้วนะครับแล้วก็สามารถดูกราฟผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับรวมถึงสามารถไปเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์นะครับเพื่อดูกราฟแบบจริงจังกว่านี้นะครับอันนี้เราก็จะดูได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าจอก็จะเล็กอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าไปดูในคอมเนี่ยก็สามารถทำเป็น Data Logger ได้เลยนะครับว่าแต่ละวินาทีที่เปลี่ยนไปเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ในสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันไหมอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถไปย้อนดูได้นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้ในการ Data Logger นะครับซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว Indigo 80 เนี่ยเป็นตัวมอนิเตอร์นะครับก็คือแสดงผลซึ่ง ค่าที่เครื่องวัดได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโพบที่นำมาเสียบใช้งานนะครับก็จะมีโพบให้เลือกอีกหลากหลายโพบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโพบที่วัดความชื้นนะครับอุณหภูมินะครับวัด dew point นะครับรวมถึงในส่วนของโพบอื่นๆอีกนะครับก็สามารถนำไปใช้ในงานได้หลากหลายนะครับก็จะมีงานในลักษณะที่เป็นงาน HVAC นะครับในห้อง Cleanroom นะครับหรือว่าจะใช้ในงานโรงงานที่เป็น Automotive ก็สามารถนำเครื่องไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อดูอุณหภูมิความชื้นเพื่อมีการมอนิเตอร์ตลอดเวลานะครับเพื่อจะได้ไม่ในไลน์ผลิตเนี่ยจะได้ไม่เกิดการเสียหายนะครับซึ่งตัวสินค้ายี่ห้อ Vaisala เนี่ยเขามีความโดดเด่นทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับการวัดอุณหภูมิความชื้นค่าความแม่นยำของเครื่องเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับสามารถใช้ใน lab ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น lab ที่เป็น lab ปฏิบัติการสอบเทียบนะครับหรือว่าห้อง lab ต่างๆก็สามารถใช้ยี่ห้อนี้นะครับตัว Vaisala Indigo 80 ในการเข้าไปทวนสอบในการวัดค่าต่างๆในห้อง lab ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่อง Indigo 80 นะครับของแบรนด์ Vaisala จากฟินแลนด์นะครับท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถทัก ไลน์มานะครับที่ QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงฝากติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Measuretronix นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ